เรา ถ้าเราอ่ะ ถ้าเราไลฟ์อยู่ชั่วโมง วันนั้นเนี่ย อือหือ ไม่น่าเชื่อก็บอกไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ เป็นแบบนี้แหละ หลุด หลุดเรื่อยเลย หลุดเรื่อยเลย แต่ก็อยากรู้นะ ยังพอดูได้เนาะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันด่าน คุณสงกรานต์สวัสดีทุกคน สำหรับคุณติ๋งติ๋งนี่ถ้าถ้าสนใจจะ หรือหรือไม่ถึงเดือน ก็จะกลับไปอีก อืม กลับไปอีกคือ ทำเพิ่มให้ได้มากๆ ก็นั่นแหละที่ที่ลองอ่ะ ลองดูว่าสาม ขอบคุณคุณติ๋งติ๋งสองรอบ ขอบคุณคุณธัญญาอยู่ บ่ตรงเวลานี่หมายความว่าเฮาอยากเฮ็ดยามใดเฮาก็เฮ็ดแม่นบ่ เก่าไหม เพิ่มดีกว่าเก่าไหม ถ้าทุกคนเขาทำแล้วเขา คุณอะไรเนาะแปลภาษาไทยให้คุณยายหน่อยใครแปลให้คุณปัทมาจะแปลได้ เปิดดูไลฟ์สดเรานาทีจะบวกเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ อ่า ได้เยอะอยู่ สงสัยยังไม่ได้ถูกลบแล้วมั้งท่านคุณคุณยายนี่ ถูกลบ ลบเยอะ กดไลค์ให้นะ ขอบคุณมากๆคุณคุณน้องจุ๋มมาฝาก คุณอันปัทมาแปลให้ เลยถามเห็นในคลิปบอกว่าเป็นเป็นอาจารย์ เป็นยังไงบ้างที่ทำเทคนิคดีแล้วนั้นได้ผลดียังไง สมุทรปราการเนาะแล้วก็ มีครูบาอาจารย์ที่วัด ทานโทษขออภัยเด้อเอาคุณสงกรานต์คุณแม่บอกว่าให้ถ้ามามาหาสองทุ่มนี้เอาคุณแม่จะมาไหนเวลากลางวันอะไรก็ถ้าอยากเข้ามาช่วยก็ก็เชิญนะคะอ่า ย้อนหลังของไลฟ์สดเรา นาทีจะเพิ่ม จะบอกเพราะแม่เสงี่ยมพลาดมาเยอะ พลาดจากประสบ โอ้ใช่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 แล้วสวัสดีคุณพรทิพย์ คุณยายเลยกดออกเลยเข้ามาใหม่ ขอบคุณคุณสมจิตมากๆเด้อตามคุณยายอยู่เด้อแต่คนอื่น สองก็สองอสอง สวัสดีค่ะคุณยาย อ่ามาบอกให้ ใช้โทรศัพท์ของเราอีกเครื่องหนึ่ง มาดูย้อนหลังของ ทำประโยชน์เนาะ ทำประโยชน์เพื่อความห่วงใยกันนะนะโอ้ย ทำเพิ่มให้ได้มากๆก็นั่นแหละที่ที่ลองอ่ะลองดูว่าสาม กดไลค์ให้นะขอบคุณมากๆคุณคุณน้องจุ๋มมาฝาก ฟังว่าแต่ก่อนคุณแม่ปัทมาก็ไม่ได้ทำคลิปมาทุกวันมา ให้กำลังใจแม่เสงี่ยมทุกวันเลยก็เลยเล่าให้ คุณสมพร คุณสมจิตกลับมาอีกขอบคุณมากๆคุณจุ๋มขอบคุณคุณจุ๋ม สมจิตเด้อ มาทำใหม่ก็เลยไม่ได้เกริ่นอะไรเลยก็มีแต่พูดมาเลยแหละว่า อาขอทำต่อเด้อ ทำให้นาทีเราเพิ่มเร็วให้ไปกดย้อนหลังดู ดูไลฟ์สดเราถ้ามีถ้า ได้แล้วจ้าอ๋อมันประติดประต่อได้แล้วจ้าคุณคุณติงติงบอกว่าได้แล้วจ้า น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ถึงปสองเลยแล้ว นะคะสวัสดีค่ะคุณสงกรานต์ อามาห้องนี้เราสามารถจับ คุณแม่ไปสองทุ่มเนี่ยคุณแม่จะบอกคือบอกแล้วนะบอกแล้วนะ ไปเปิดดูย้อนหลังของไลฟ์สด วัดลาดวัดลาดนิดาวัดลาดวัดลาดนัดดาเออวัดลาดนัดดาวิหาร แต่คำเดียวว่าน่าไม่น่าเชื่อเพราะฉะนั้นน้องจุ๋ม น้องจุ๋มก็จะลองดูเนาะอาจจะเรา <laughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ลาตีมาถึงกดหัวใจรัวๆเลย คุณปราณีสวัสดีค่ะคุณปราณีอ๋อคุณปราณียังเข้ามาอ๋อน้อง ไปถึงก่อนคุณแม่เสงี่ยมโอ้ยขนหัวลุกพูดอย่างนี้ <laughs> คุณแม่เสงี่ยมใครไปถึงก่อนคุณแม่คุณสงกรานต์สวัสดี คุณจุ๋มนะคะคุณสงกรานต์สวัสดีคุณ เพื่อนกันเด้อเมื่อกี้สายหลุด อ่าเรามีเพื่อนๆอยู่หลายคนแล้ว ไหนเวลากลางวันอะไรก็ถ้าอยากเข้ามาช่วยก็ก็เชิญนะคะอ่า คนมีโอกาสป้อนคำถามเขาเลยนะผู้ผู้ที่มาให้ความรู้เราเขาทำ มาบอกคุณแม่ด้วย หกคนแล้วนะหกคนแล้วที่มาบอกคุณแม่ว่าได้ผลนะหกคนแล้วก็ นิดขอบคุณคุณติ๋งติ๋ง ขอบคุณคุณวัชรพรขอบคุณคุณส คุณแม่ไปสองทุ่มเนี่ยคุณแม่จะบอกคือบอกแล้วนะบอกแล้วนะ ไปเปิดดูย้อนหลังของไลฟ์สด จะบอกเพราะแม่เสงี่ยมพลาดมาเยอะ พลาดจากประสบ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆ คุณสมจิต อ่า อ่าถ้ามีเครื่อง เครื่องหนึ่งเพิ่มมาอีกยิ่งดีสองเครื่องยิ่งดีสาม อ่าสวัสดีวันอะไรก็ถ้าอยากเข้ามาช่วยก็ก็เชิญนะคะอ่า ทักทายเพื่อนได้ <laughs> เออคุณสงกรานต์หายสงสัยเนาะคุณสงกรานต์ งานอยู่กรุงเทพนะสมัยที่แม่แหยมทำงานอยู่บริษัทนู่นนะ อ่า แม่เสงี่ยมจะได้อ่าดีใจสำหรับคนที่เข้ามาแนะนำเราเนาะ ไลฟ์สด ย้อนดูไลฟ์สดของตัวเอง อยู่ไหมวันนั้นได้อยู่ อ่าเราไปวัดไปทอดบุญกฐินไปทำบุญกฐินแล้วที่นี่โทรศัพท์ก็หมดแบตด้วยขณะที่เราไปเปิดไลฟ์ไลฟ์ไว้ จะบอกเพราะแม่เสงี่ยมพลาดมาเยอะ พลาดจากประสบ คุณแม่จะได้ตามไปช่วย นะจะได้ดูว่าเวลา ว่าแต่ก่อนคุณแม่ปัทมาก็ไม่ได้ทำคลิปมาทุกวันมา ให้กำลังใจแม่เสงี่ยมทุกวันเลยก็เลยเล่าให้ เพื่อนเลยมาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพรทิพย์ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ กักกิ๊กกักมีแต่คุณครู <laughs> แต่เป็นคุณครูทั้งนั้นแหละแต่มาในที่นี้นะเป็นเพื่อน นวรัตน์นะคะขอบคุณนะคะที่แม็กแวะเข้ามา มาให้กำลังใจคุณ แรกเพื่อนมา มีคุณติ๋งติ๋งกับคุณสมพรกลับมาหา อ่าโอ้เหรอคะโอ้คุณสงกรานต์กดหัวใจถูกใจให้รัวๆเลยขอบคุณนะคะ เลยเพราะว่าแม่เสงี่ยมเป็นผู้หวังดีต่อเพื่อนๆทุกคน หวัง